ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ โปรยทานเป็นล้าน เงินสดเจ็ดแสน แหวนทองห้าสิบวง ชาวบ้านพันคน ร่วมพิธีอุปสมบทยิ่งใหญ่ เจ้าภาพโปรยทานเป็นล้าน เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ที่วัดโพนชัย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย มีพิธีอุปสมบท นายจักรพงษ์พวงสุวรรณ และนายพรเทพพวงสุวรรณ สองพี่น้อง บ้านน้ำพุ ตำบลด่านซ้าย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย โดยมีญาติพี่น้อง เพื่อน และชาวบ้าน เข้าร่วมงานประมาณ หนึ่งพัน คน โดยก่อนพิธีอุปสมบท มีการเชิดสิงโต และมังกรทอง นำหน้า สองพ่อนาคสองพี่น้อง แห่รอบพระอุโบสถสามรอบ และเป็นที่ฮือฮา เมื่อก่อนเข้าพระอุโบสถ เพื่อบวชเป็นพระ มีการโปรยทาน เงินสด เจ็ดแสน บาท ทองคำ สามสิบ บาท และแหวนทองคำ ห้าสิบ วง รวมเป็นเงินกว่าล้านบาท ผู้ร่วมงานกว่า หนึ่งพัน คน แย่งธนบัตรทองคำจากการโปรยทานของพ่อนาคทั้งสองคนอย่างสนุกสนาน นางหนูรัตน์พวงสุวรรณ แม่ของพระทั้งสองรูปเล่าว่า วันนี้เป็นงานบวชของลูกชายทั้งสองคน มีการโปรยทาน เงินสด เจ็ดแสน ทองคำ สามสิบ บาท แหวนทองคำ ห้าสิบ วง รวมแล้วกว่า หนึ่งล้านบาท ซึ่งการที่ลูกชายทั้งสองคน บวชทดแทนบุญคุณให้พ่อแม่ทำให้ดีใจและปลื้มใจเป็นอย่างมาก ดีใจที่สุดในชีวิตที่ลูกทำให้แม่มีความสุข และให้ญาติมิตรได้รับบุญทุกคน อย่างไรก็ตามสร้างความฮือฮาให้กับผู้ไปร่วมงานเป็นอย่างมาก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ